สรุปเรื่องยาฆ่าหญ้าในไร่มันนะคะ ลูกค้าเลือกใช้แบบไหนดี มีแบบไหนบ้างนะคะ ลูกค้าขาจบในคลิปเดียวเลยค่ะ แบบแรกก่อนเลย ฉีดทับได้ค่ะลูกค้า ถ้าไร่มันใครใบแคบเยอะ พวกปากควายข้าวนกกระดูกไก่ขจรจบพวกนี้ค่ะ หรือว่าคอมมิวนิสต์นะคะลูกค้า ฉีดทับได้ไปเลยค่ะ ขวดนี้เลยค่ะ โกนเวียนะคะลูกค้าค่ะคือสารควิซาโลฟอปค่ะ ตัวดังเลยลูกค้ารีวิวแน่นมากค่ะ เขาเป็นยาฆ่าหญ้าใบแคบค่ะลูกค้า สามารถฉีดทับฉีดสาดใส่มันได้ทุกช่วงเลยค่ะ มันเล็กก็ฉีดได้ค่ะลูกค้าค่ะ ปลอดภัยต่อมันล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่หงิกไม่เหลืองไม่ชะงักค่ะ ใบแคบเนี่ยตายเรียบแน่นอนค่ะหนึ่งขวดใช้งานได้ไม่เกินสี่ไร่นะคะ ลูกค้าขาจัดไปได้เลยค่ะคายขยาใบแคบนะ และแบบที่สองนะคะลูกค้าขาแบบฉีดไล่ร่องค่ะ ถ้าใครมีครบทุกหญ้าเลย ทั้งใบแคบใบกว้างกกทุกอย่างเลยค่ะ ใช้สารที่มีชื่อว่ากลูโฟซิเนตค่ะลูกค้า เขาเป็นสารแทนพาราคอตค่ะ ใช้การฉีดไล่ร่องได้เลยนะคะนะตายทุกหญ้าเลยค่ะลูกค้า ทั้งใบแคบใบกว้างกก ไม่เลือกทำลายค่ะ ปลอดภัยต่อมันล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะลูกค้าค่ะฉีดในร่องนะ ปลอดภัยต่อรากค่ะลูกค้า แล้วก็ไม่ส่งผลต่อการลงหัวด้วยค่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะลูกค้าค่ะคายีสเรสจากหวีทองก็ใช้ได้เลยค่ะ และต่อไปค่ะลูกค้า H Pro ค่ะ เป็นกลูโฟเกรดพรีเมียมเลยค่ะ ก็ใช้ได้รีวิวแน่นมากเลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะลูกค้าค่ะเคนบาร์จากเคนโซค่ะ ยานอกแพ็คนอกมาเลยค่ะ ลูกค้ายาแก่มากก็ลงได้นะคะนะตายเรียบเลยค่ะ เลือกใช้ได้ค่ะลูกค้าขาตามนี้เลยนะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ลูกค้าเลือกกดได้เลยค่ะ